ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับเขยยวน เราจะพาไปเก็บ ผลไม้ป่า แล้วเราจะไปดูกันว่า คือลูกอะไรบ้าง ตามมาครับผม วันนี้ จะมีไหมเนี่ย นกมาไหม เดี๋ยวไหมครับ ดูไหมครับคุณหนู
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใหม่สดนะครับใหม่สด
นะครับ มันคือเม็ดมะย่างครับ
วันนี้เรามาเก็บเม็ดขี้ม่วงกันแล้ว
เม็ดขี้ม่วงแหมแล้วครับ
ม่วงมาอีกแล้ว
ต้นเดิมเลยครับ
เก็บผลไม้กัน มันเริ่มซาซาแล้วเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว
ต้นนู้น
งั้นเราไป ดูผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ
ไหน ไม่ใช่ต้นนี้เนี่ย
ไม่ใช่
โอ้ยต้นนี้ลูกใหญ่
นี่ครับ นี่ลูกมะย่างไหม
หนามขี้แฮด
อืม
คนไทยเรียกหนามพรม
นี่ครับ ลูกหนามคนยวนเรียก
ขี้แฮด
หนามขี้แฮด คนไทยเรียกหนามพรมครับต้นนี้ สามารถกินได้ครับ ที่เขาเรียกว่าหนามพรมนี่เพราะอะไรแม่
ดูดิหนามพรมเห็นไหมเป็นแผงเป็นแผงเป็นแผงนะ
หนามพรมนี่คือนี่ครับ ที่ผมเข้าใจนะคือกับมันจะปูไปกับพื้นเหมือนพรมครับนี่ นะครับ หนามมันจะเป็นเหมือนพรมครับปูไปกับพื้นเลยครับลาบไปกับพื้น
ใช่มันจะเลื้อยไปเรื่อย
นี่ครับเขาเลยเรียกเป็นหนามพรมอันนี้คือความเข้าใจของผมนะครับ
ไหน
ถ้าคนอื่นรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ นี่ครับสามารถกินได้ครับ หวานครับ
หวานอมเปรี้ยวบางต้นก็เปรี้ยวบางต้นก็หวานบางต้นก็
หวานอมเปรี้ยว บางต้นก็ฝาดครับ
แล้วแต่ต้น
สามารถกินได้ครับลูกนี้
เป็นเด็กบ่มีอย่างกินก็กินอันนี้แหละ
หนามลูก
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เห็นไหม
เด็กบ้านนอกของแซ่บ
เม็ด
ผลไม้ปลาเด็กบ้านนอก
นี่
หวาน
อู้ย เหยียบหนาม
เขาเรียกว่ามันเบอร์รี่เอ๊ะอะไรนี่
มันก็จะเป็นตระกูลเดียวกับ
ที่เขาไปเก็บ
มะม่วงหาวมะนาวโห
ใช่น่าจะ
หม่อน
เนี่ย
ตระกูลเดียวกัน
น่าจะตระกูลเดียวกันเพราะมันจะคล้ายกัน
นะครับ ลักษณะลูกมัน นะครับลูกดำๆนี่คือแก่แล้วครับสามารถกินได้
ข้างหน้า
เขียวๆนี่คือยังไม่แก่ครับนี่ครับ ต้นมันจะขึ้นตามป่าอย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่ อันนี้ก็ใช่ครับหนามพรมครับ
มันจะปม
นี่ครับมันจะ ราบกับพื้นครับ
ปูเงี้ย
มันจะเป็นพรมคล้ายๆพรมกับพื้นเลยครับ เขาเรียกว่าหนามพรมหรือเปล่านะอันนี้คือความเข้าใจของผมนะ
ต้องถูกแล้ว
แต่น่าจะใช่แหละครับ ถ้าใครรู้อะไรข้อเท็จจริงไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
แต่คนยวนห้องหนามขี้แหก
ครับคนยวนเนาะร้องข้างหนามขี้แหด
เปียก
นี่ครับ เต็มต้นเลยครับต้นนี้
เดี๋ยว
นี่ครับ จับนี่ครับ นี่ครับ
จับแล้วมันหนามมันขึ้น
นี่ครับ นี่ครับหนาม เต็มต้นเลยครับ
ประเทศอะไรนะ เกาหลีเขาไปเก็บลูกอะไรนะ นั่นแหละคล้ายๆกัน
มันน่าจะตระกูลเดียวกับพวกมะม่วงหาวมะนาวโฮครับ นี่
เวลาลูกดิบมันลูกดิบมันจะเป็นสีนี้
ครับ
แล้วมันจะมียางเหมือนกันเลย
ใช่ครับมียางเหมือนกันแต่สามารถกินได้ครับอันนี้
รสชาติมันก็คล้ายๆมะม่วงหาวมะนาวโหนั่นแหละ
เปรี้ยวๆหวานๆครับ
แต่มันจะออกรสขมนิดๆ
ก็ขึ้นอยู่กับบางต้นด้วยครับ
ตัวนี้มีกลิ่นอย่าง
นี่ครับ ลูกเต็มต้นครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งครับแต่มันยังไม่ออกลูกครับ
อีกสักระยะหนึ่ง
อันนี้ครับอันนี้ต้น
อีกสัก2 เดือน 3 เดือน
ตะขบครับอันนี้แต่เป็นอันนี้เป็นตะขบป่าครับ
ภาษายวนห้องมะเกวน
ภาษายวนห้องมะเกวนครับมะเกวน
มะเกวน
มะเกวนครับนี่ ครับตะขบป่ามันจะมีหนามครับนี่ เก็บอันนี้หนามมัน นี่ครับเดี๋ยวถ้ามันออกลูกแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับ
อร่อย
นี่ครับ
เฮ้ย
รสชาติจะอร่อยกว่าตะขบบ้านครับ
โอ้โหคน
อันนู้นต้น
นี่ครับ
ที่พง
ไหน
เป็นยารักษา งูโรคเริมเนี่ย
ต้นไหน ต้นเนี้ยนะ ต้นอะไรนะแม่
ต้นพิพงภาษายวนห้องพิพง
พี่พง
คนไทยเรียกอะไรสงวนใช่ไหมไอ้ไม้อะไรนะ
สงวน
ไม้สงวนแต่คนยวนห้องพิพง
นี่ครับต้นนี้ครับสูงๆนี่ครับสอง
ไปตำ แล้วก็ผสมเหล้า
นี่ครับสองสามต้นนี้ครับ ใช่ไหมต้นนั้นก็ด้วย นะครับ
ไปตำแล้วผสมกับเหล้าแล้วทาโรคผื่นโรคลมพิษโรค งูสวัสด์
อ๋อความรู้ครับอันนี้ความรู้ครับ
เกี่ยวกับ โบราณเขารักษากันมา คนยวนใจรักษามาตลอด
นั่น นี่ครับอันนี้กระถิน <laughs> อันนี้ก็ผลไม้ป่ากระถินครับสามารถกินได้ครับแต่ต้องเป็นฝักอ่อนๆครับ ยอดมันก็ เอาไปกินได้ครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็สามารถกินยอดได้ครับ
จิ้มปลาร้าสับ
ใช่ครับนี่สามารถเอายอดอ่อนๆมันไปกินได้ครับ คนยวนเรียก อะไรแม่
น้ำขาว
หนามขาวครับ แต่ภาษากลางนี้น่าจะเป็นหนามพิมานหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ครับแต่ รับประกันครับว่าปวดครับถ้าโดน <laughs> ปวดมากครับหนามมันต้นนี้ นี่ครับ
ลงไปอย่าลงไป
สามารถกินได้ไหมครับยอดมัน กินได้หมดครับบ้านเรา ผักทุกชนิด นี่ครับ
นู่นข้างบน
นี่ครับ หนามขาวครับหนามพิมานครับนี่ อันนี้ครับสามารถกินยอดได้ครับนี่ครับมันจะเป็นยอดแดงๆนี้ครับ สามารถกินได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ สามารถกินได้ครับ อร่อย จิ้มน้ำพริก นี่ครับยอดกระถินครับ เก็บไป กินครับ กับน้ำพริก ครับอร่อยครับ ยอดอ่อน เมื่อกี้ไปตลาดนัดมาครับไปซื้อหอยนางรมมาก็ จัดเลยหาเก็บไป
ครับวันนี้ก็ แค่นี้ครับผมดู เราเก็บได้แค่นี้ครับ
นี่ครับเอาแค่ไปพอกินครับ
นี่ลูกดิบ
อันนี้ครับมันยังไม่สุกครับ
โอเคงั้นไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
โอเคครับ นี่ครับ